ในห้องสายฟ้า
เดี๋ยวแป๊บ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  รอมาก่อนแล้วรีบปิดตาค้างไว้ <laughs> โอเคไปไปไป
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ มึงนี่นะ กูจะแทบวายเลย ไม่อยู่ตรง ไปเราไปห้องไหนก่อนเนี่ย
มันสุ่มห้องเราต้อง
เราต้องสำรวจกัน
ใช่
ห้องที่เราต้องหา
เฮ้ยมันมืดจังอะ
สำรวจก่อน
โอเคสว่างแล้ว
มืดมากเลยนะครับ
ไปซ้ายก่อนไปซ้ายก่อน
ปรับความสว่างได้นะ ขวาลายซ้ายดีอะ
โอ้โห
เอาไปดีๆหน่อย
เออเรากลับก่อนดีกว่า ไปทางอื่นก่อน
ห้องแดงเลย
ห้องแดงนะฮะ
<chuckles>
เราเปิดตูทิ้งไว้ไหมแบบว่าเราจะได้รู้ว่าเราไปแล้ว
ได้ ไม่มีปัญหาเฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ สุดยอดห้องนี้
เออห้องนี้ดีนะ
นะครับห้องหัวกะโหลกนะฮะ
เมื่อกี้เราเลือกหมวดอะไรอ่ะ ง่ายว่ามีเดียมอ่ะ
มีเดียมครับ
เออจินอย่าลืม save ห้องนี้ด้วยอ่ะนี่เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เอา ไหนห้องไหน
นี่ห้องนี้เลยกดคลิกค้างแล้วก็กด
อ๋อ
F5 นะ
โอเค โอเค นะครับ
แต่เราไปห้องไหนต่อ
โน
กินนำไปเลยครับกินนำไปเลย
เฮ้ยระวังด้านหน้ามัน
อืม
เออเจออะไรบอกกูด้วยนะ
ด้านหน้ามันไอ้เนี่ย
โอ้ยห้องคีย์การ์ด
อย่า วิ่งไปตรงกลางอย่าวิ่งไปตรงกลาง
อ๋อ
โดนมาแล้วครับ
อยากเห็นนรกไหม กินอยากเห็นนรกไหม
โดนมาแล้ว
ไม่
นรก
เป็นไรนะโอเคห้องไฟ
เฮ้ย
ห้องคีย์การ์ดตรงนี้เป็นลิฟต์นะฮะ
แล้วเมื่อกี้ผมเห็นคนเข้าไปด้านในว่ะคุณจิน
โอ้โหได้ ก็เปิดดิเปิดไม่ได้ด้วยโอ้โห
เฮ้ย
แม่ลิฟ
บ้านสั่นเลยใช่ไหมเมื่อกี้
ต์ล็อกได้ด้วย
เออสั่นมาก
โอ้ my gosh
ไปต่อไหมหรือกลับก่อน
ต่อก็ได้
ไม่ต้องกดแบบเร็วๆแล้วก็วิ่งไปเร็วๆ
โอเคไปแล้วครับจังหวะนี้นะครับนำโหนไปเลยนะฮะ
<chuckles>
อีกคนหนึ่งฮะอีกคนหนึ่งไปไหนแล้วฮะ
โอ้โฮตันกลับเถอะกิ๊ฟทางตันว่ะ
เอาตันเหรอเอาก็กลับดิ <laughs> รอเอ้ย ที่ผ่านแล้วไปนะกลับ
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรด้านหลังวะ
เอ้ายังกลับมาแล้วอ่ะ
พี่ชายกลับ
ก็ตีปียังไม่เข้าไปเลย
ระวังพื้นตรงกลางนะครับ
อือหือ
เราไปเจอกับนรกเลย
ใช่
โอ้
อุ๊ย
ปิดตู้ดีกว่าเนี่ยปิดตู้
โอเค
เปิดไว้เปิดไว้ไม่ต้องกลัว
รอดวงตา
เออว่ะเชี่ย ปิดตาก่อน
เอาแล้วครับ
มาละไปซ้ายไปซ้าย
เจอตอนแรก
ซ้ายไหนวะ ซ้ายไหนวะ
ไม่ทางนู้นทางนี้
ไปไหนวะ พอกับพริบตาไหม
ไอ้ นั่นห้องคีย์การ์ด
เออมองไม่เห็น
เออ
ไป
ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เร็วมินา
โอเคๆๆๆ
พี่ปิดโตน
โอ เคๆ
ปิด
ปิดปิดปิดดิเฮ้ยไม่ปิดอะ
ปิด
โอเค
ยืดกัน3 คนนะไม่เอานะ มาเราห้องนี้มาห้องนี้มาเข้าดิ
ไปทางกิ๊บไปดิ
โอเคห้องมา เช็คหลังด้วยนะ
โอ้โฮทำไมคีย์การ์ดเยอะจังวะ
ใครทำเมนตกเมนตก
<chuckles>
เมน
อะไรเป็นตก
เป็นไหนวะ โอ้เหนื่อยมาก
จินไปไหนแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ห้องมันเยอะมากเลยครับคุณจิน
ครับ
ใช่ใช่เราไปหา
ต้องหานะโอ้
นี่มันห้องแรกเลยนี่หว่าไป
ต้องมาว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันก็ไปเชื่อมกับทางนู้นอะสิ
โอ้
เอ้ย
my god dude
โอ้ Oh my god
น้องหมอนข้างอะหมอนข้างนะ
กูเองกูเอง
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
กูเองกูเองกูเองกูมาเร็ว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 อีกคน
อลิสไปไหนเนี่ย
ไอ้ได้ มา
<chuckles>
กูต้องไปก่อนแล้วกันไม่อยู่แล้ว เข้ามา
อ้า
อ้าว
อ้าวๆๆ
โอ
ไอ้เหี้ย
้ ไอ้เพาะ ออกมา เฮ้ย
อ๋อนะ
เสียงแล้วพอมาทางนี้ พอ มาทางนี้มาทางนี้เร็วมานี้มา
โอเคๆๆ
โอ้มันมีมากกว่าหนึ่งตัวนะหรืออาจจะตัวเดียวกันไอ้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
<chuckles>
อ๋อแหลกอ๋อโหลดผีเยอะอ๋อแหลกอ๋อ
ถอยกลับมา อุ๊ย
พี่อยู่ไหนอะ พอ
ศพตก
มารับกูหน่อยได้ไหม
ตก ศพตก
ไอ้เชี่ย
ใครก็ไม่รู้อะใครก็ไม่รู้อะ เฮ้ยทางนี้มันทางไปไหนวะ เอาหน้ากากเอาหน้ากาก
เอ้ย
คุณจินเอาหน้ากากก่อน
พอ
เก็บมาเผื่อกูได้นะ
SCP 173
ปิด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 เดี๋ยวจ้องไว้ให้ปิด
โอเคโอเค
เอาหน้ากากก่อน
โอเคหน้ากากนะฮะกับเอกสาร
เออ
SCP 101048นะฮะ
แบตเตอรี่ครับเก็บไว้ด้วยเก็บไว้ด้วยครับแบตเตอรี่
โอเค
<chuckles> คุณไม่ต้องใส่ก่อนก็ได้
เอาเหรอ โอเคเก็
มันมืด
บก่อนนะฮะ
เฮ้ยเราย้อนกลับไปเอาเอ๊ยย้อนกลับไปหาเพื่อนก่อนไหม
โอ้โหมันอยู่หน้าประตูเลย อยู่หน้าประตูเลยเนี่ย
ย้อนกลับไปหา ย้อนกลับไปหาเพื่อนก่อน
มาหาเมมง่ะ
อเล็กคุณอยู่ตรงไหนครับ
หากูไปหาไหม
โอเคนะ
กูอยู่ห้องไหนวะเนี่ย
<chuckles>
เดี๋ยวเพื่อนๆจะกลับไปรับคุณดาริสก่อนนะฮะ
อ๋อแล้วปิดทำไมวะ
ปิดทำไมอะ
<chuckles>
โอ้ my god ปิดก่อน
<chuckles> ย้อนกลับไปทางเดิมดีกว่าไป อุ๊ย คิด
โอ้
คุณ
<laughs> back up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  โอเค
อ่า
เราเตรียมตาไว้ก่อนเตรียมตาไว้ก่อน
โอเคนะฮะ
เราจะไปกับทางเฮ้ยมันมาแล้วอะ
มันมาแล้วเหรอ โอ
เนี่ยอุ๊ย รอ้ ทำไมไม่มาวะ
กูปิดแล้ว
คุณจินคุณปิดตาค้างไว้เลยนะให้มันมืดนะมัน
ปิดเปียกูปิดปิดตาค้างไว้แล้ว
โอเคมาแล้วไปๆๆๆๆ
อย่า
<chuckles>
กลัวนะฮะกลัว
โอ้ย
ปิดอ้า
โอ้
วโทษโทษโทษ
<chuckles>
ตอนนี้ก็
ออกจากห้องแดงยัง
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่หน้าแล้วมาเร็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 วมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้โอเค
มา วิ่งมาเร็ว โอเค
<laughs>
<chuckles>
เนี่ยต้องไปเจอกับ
ต่อไป เท่าที่ดูมาคือเราต้องไปหา SCP-914
โอเค
มันจะเป็นเครื่องอัปเกรดครับ
ครับ
เอออ๋อนึกว่าศพหายตกใจหมด
<laughs> มาทาง
คุณอย่าหลอน
<chuckles>
นี้โดนดึงขาหรอก
แล้วบันได
คุณอย่าหลอนวะ
<chuckles> อ๋อไหนมีอะไรให้เก็บบ้างนะเก็บมาแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยด้านล่างมีอะไรอะ
เหมือนเอ้ยนี่มัน
ระวังนะมันอาจจะมีตัวนะ
เหมือนมีเมื่อกี้ SCP-173 อยู่นี่ครับแล้วก็มันหายไปละ
เออใช่เม็ดอันนี้มันเก็บได้นะที่เราเคยเก็บแล้วทำที่อะไรรู้ทำอะไรได้
คืออะไรอะ
ตังไง ไม่รู้อะไรเหมือนกัน
ใช่
คอย
เฮ้ยทำไมไม่ปิดประตูอะคุณ <chuckles>
เปิดได้ว่าเราเคยเข้ามาแล้ว
โอเคนะครับประตูในนี้มันเปิดไม่ได้สักบานเลย
ต้องกลับไปหาห้องแดงว่ะเฮ้ย
ไอ้นั้นห้องแดงปะ
ห้องนี้เปิดได้ทุกคน
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ
คีย์การ์ด
โอ้เยอะเลย เฮ้ยเวล2คุณพอเก็บเลยฮะ
ไหนครับเลเวล2
อยู่ฝั่งนี้อ้าว
ไหนครับเลเวล2
เดลิทโอเค
โอ้โฮเวล2
ขอโทษ
เดลิทเก็บไปแล้วนะ
ไปหยิบไป <chuckles>
โอ้เอกสารเพียบเลยนะฮะ
คุณดาริสเก็บแบตเตอรี่ด้วยครับสำคัญครับ
โอ้มี med kit ด้วยฮะ
แล้วเราเก็บไว้นี่ก่อนเป็น
ดู map
inventory full
เครื่อง ดูแผนที่ได้ครับ
เอกสารนี่เรา drop ทิ้งไปเลยดีกว่านะฮะ
เออคุณเก็บไว้ก่อนก็ได้
เก็บ
เออเผื่อว่าถ้าเจอโค้ดที่แบบว่าเป็นรหัสที่เราจะเข้าห้องอะไรสักอย่างได้
อ๋อ โอ้โอ้ช
โอ้
โอ้ย
Shit
no โอเค
ทางไหนดีวะทางไหนดีวะ
โอ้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 
ทุกคนมองให้หน่อย
ครับ back up back up มองอยู่มองอยู่ เฮ้ยนี่มัน
นะ
จุดเกิดเราไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออห้องเริ่มแล้ว เอาไปต่ออีกปิดห้องเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไป save ก่อนไหมขึ้นไป save ก่อนไหม
อ๋อ
ขึ้นไป save ก่อนขึ้นไป save ก่อน
save ก่อน save ก่อน
save ด้านบนเหรอ
ใช่ฮะ
F5 F5
โอเคนะครับ
ไป
<coughs> มา
ไปยอง
พร้อมลุย
คุณจินเปิดแล้วฮะ <chuckles> โอ้ไม่นะ
ไปแล้วเด้อ
โอ้ยเยอะๆหน้าสั่นนะ
ระวังระวัง
เดี๋ยว
ห้องนี้วะ ห้องไหนอ่ะ
ห้องนั้นเราไปมาแล้วต้องมาทางนี้ปะ เนี่ยทางเนี้ย
โอ้ย
เฮ้ย ช่วยด้วย
อย่าไปกลัวดิมา
ฝั่งนู้นมาฝั่งนู้นโอ้ย stamina กู
ฝั่งนู้นใช่ไหม
stamina กู
เข้ามาเข้ามาอ๋อ
ปิดโอเค
อย่าไปกลัวเดี๋ยว
ห้องนี้เราไม่เคยเข้าจริงด้วย
อ่าโอเค
โอ้ยบัตร
อยู่ด้านในมันอยู่ด้านใน
ขอเก็บ เวล2
โอ้โห
มา
น้องมีกี่ตัวเนี้ยโอ้
อู้
what the เฮ้ยเฮ้ย
เปิดประตูให้กูหน่อย
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้ยอ๋อลุกไปออกไม่ออกประตูให้กูเมื่อกี้ เดี๋ยวได้
ใครกดปิดประตู
แม่งก็หลังถูผนังเลยเมื่อกี้
อันนี้ห้องแดงเหรอ
หลังตลอกแล้วไอ้เหี้ยหนังถูเมื่อกี้
อันนี้ต้องใช้เวล3อ่ะ
โอเค
ไปห้องไหนวะเหี้ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไปไหนวะทางนี้
ทางนี้
อ้าว
อ้าว
กลับมาที่เดิม
กำลังดูของเลยอยู่ๆเพื่อนหายเลย
กลับมาที่เดิมอ่ะ
เอาเหรอ
ไป เอาเนี่ยเอาไปแล้วไงที่เราไปเก็บลูกอมอ่ะ
เพราะว่า
อ๋อคุณฟันไหลแล้ว ดูด้านหลังไอ้เหี้ย
อะไรอ้าวเอาหวัดดี
ตัวด้านหลังหนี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 
พี่ นี่พี่มุดมา
เอ้ยอะไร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 
พี่มุดมา
ใคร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 ฮู
พี่มุดพี่มุดพี่มุด
พี่มุดพี่มุด
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มา โอ้
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
พี่มุด
พี่มุดไอ้เหี้ย
พี่มุด โอ้โห
เฮ้ยมันตามมาแล้วเอาตายหมดแล้วเหรอ
โอ้โห
มีพี่มุดแล้วหมอนข้างเลย
ตกหมดเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรไอ้เหี้ย
อะไรนะ เออนั่นน่ะพี่มุดพี่มุดไอ้ พี่
ไอ้
พี่มุด
มุดไอ้
เหี้ยแม่มึงลอยมาหาแม่มึงอ่ะ
พี่มุดพี่มุด
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเล่นอย่างงี้ดิ โอ้โหเหี้ยขนลุกเลย โอ้โห ไอ้เหี้ย
อยู่ล่างแล้ว
โอ้ยอ้ายโย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรอะ
อ๋อ มาจากไหนนี่
triple kill
โอ้ยหนอ
ไม่น่าหมอนข้างเลย
โอ้ขออย่าเจอพี่มดนะฮะขอแค่นี้โอ้ย
โอ้
โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยมด ไม่เสียงอะไรอะเฮ้ยไอ้ใครปิดประตูเปิดประตู เปิดประตู
โอ้
ไอ้
ย
เหี้ย อะไรเนี่ย
3หมื่นละ
โอ้ shit ไม่ได้อยู่แล้วจ้า
ทางไหนวะ
ทางนี้ก่อน
มาทางนี้ทางนี้ทางนี้
<laughs> ผ่านอันนี้ไปได้ก่อนวะ
โอ้
หมอนข้างเลย
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
โอ้ยเหลือสองแล้ว
โอ้ my god Thunder
อันนี้ห้องบนใช่ไหม
อ่า
แป๊บนึงอย่าเพิ่งไปขอเก็บของ คีย์การ์ดเวล1
ไปเลย
แก้วเก็บมาหมด
<laughs> เกือบตาย
โอเค
ฟ้าผ่าไหมไม่
มาผ่าดิ
อ่ะ
นั่นไงฟ้าผ่า
<laughs> โอ้
ในห้องสายฟ้า
เดี๋ยวแป๊บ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  รอมาก่อนแล้วรีบปิดตาค้างไว้ <laughs> โอเคไปไปไป
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ มึงนี่นะ โอ้ยจะแทบวายเลยเหี้ย ไม่อยู่ตรงหน้าเลยเหี้ย
เฮ้ยนี่ไง
ไอ้เหี้ย
นี่ไง
โอ้ห้องอัปเกรด เย้
เจอแล้วใช่ไหม
เพชรผมได้คุณ
อัพ รอเลย
ผมจะให้คุณได้ลองอัปเกรด
กูตามไป
ฮะวัด เนี่ยเหรอ
มานี่มานี่
แล้วก็ทิ้งในนี้ใช่ไหม
วางไว้ วางไว้วางไว้
โอเค แล้วก็ตรงนี้ต้องปรับเป็นอะไรอะ
ปรับเป็นไฟครับ ไฟครับไฟ
ไฟล์ โอเค
แล้วก็หมุน
ปรับหมุน
นี่เวล3แล้ว
โอ้
ต่อไปเวล4เวล4ยาก
อัปเกรด
ไปห้าแล้ว
ใช่
โอ้โห
ไหน
นี่สาม
เวลสามเหรออุ้ยเวลห้าเหี้ยสีแดงว้าว ไอ้เหี้ยดวงดีเกินอะ
เอาวะเอาวะ
ไป
โคตรสุด
ผจญภัยได้แล้ว
ไป let's go
มีหน้ากากไหมใครมีหน้ากากมั้ง
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
ถ้ามีหน้ากากเอาไปอัปเกรดได้นะมันวิ่งวิ่งแบบไม่มีหมดอะ
กูไม่กล้าเลยเว้ย เฮ้ยมาแล้ว เอ้า what
อ่ะ ทำไมอยู่ก็เปิดได้วะ
ลงไปเลย
อันนี้ไปไหนนี่
ลงข้างล่าง
เดี๋ยว
เราอยู่ที่เดิมเนาะ
เขาอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ
กำลังลงลิฟต์ไป เฮ้ย
ห้องแปลกๆว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ะไอ้ที่อีกที่นึง
ใช่ห้องนี้เหรอวะ
เฮ้ยอีกที่นึงว่ะ
ลงไปอีกลิฟต์ไหม
SCP 372เฮ้ยประตู SCP มันเปิดอยู่นะ นี่ห้องอะไรเนี่ย ว้าเฮ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยรอด้วยดิ
นี่มีเอกสารเดี๋ยว นี่เอกสารเก็บไว้ก่อนเอกสารเฮ้ยเก็บเอกสารก่อน
ไปรอห้องลิฟต์
เราอยู่ตรงลิฟต์อะ
มา
อืม
<coughs> โอเค
โอ้ย
โอ้ fuck โอ้
อ่ามันไล่มันไล่
โอ้
ไอ้เหี้ย
ปิดไป
แม่กูเดินไปไงวะเนี่ย
โอ้ยมันดักหน้าประตูเลย
แล้วกูเดินไปไงนี่หอนี่ไอ้หลาน
ตายแล้ว
โอ้ยเหี้ยไอเด็กเหี้ยไอสัตว์
แล้วก็เราตรงไปแล้ววะ
ใช่ใช่นี่จะเจอลิฟต์เว้ย
เนี่ย รีบนี่เลย
เฮ้ยเราสำรวจก่อนไหม
มีอะไรอีกอะ
รอบที่แล้วเรามามันจะมี Night Vision
โอเคนั้น
ไปดูก่อนไหม
โอเค
เฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ยเจ็ดแม่เฮ้ย
<laughs>
ลงก่อนก็ได้ลงก่อนก็ได้ไป
โอ้ไอ้เหี้ย แม่ง อย่ามาอย่างนี้ดิ
ไม่มีอะไรวะ
คืออะไรสักอย่าง
มันไม่มีอะไรนี่หว่า
ใช่ nothing
ก็ต้องกลับไปอีกกันดิ มาเพื่ออะไรเนี่ย
fuck
ไปไปไป
อ๋อมันไม่ใช่ลิฟต์เดียว
กลับไปเจอมันอีกแล้ว
เอามันไล่มาแล้วนะ <laughs> ไอ้เหี้ยก็น่ากลัวเลยตอนนั้นเนี่ย
โอ้
อะไร
มันเมื่อกี้มัน โอ้ shit
โอ้ยเหี้ย
โอ้
<laughs> ใจจะวาย
เจอ Night Vision แล้วเจอ Night Vision
เราไปอัปเกรดได้ใช่ไหม
อัพได้อัพได้อยู่
โอเคกลับไปอัปเกรดกลับไปอัปเกรดก่อน อ๋อ โอ้ โอเคนะครับก็
สเตลจัด
สะดุ้งเลยนะ
พอกันแค่นี้ก่อนนะเพราะว่าคลิปมันเริ่มยาวแล้วนะครับก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมา <coughs> อัพ Night Vision อีกทีนะฮะว่าได้Night Vision แล้วก็จะเจออะไรต่อนะครับก็ขอบคุณที่รับชมครับก็เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ